สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ชมบรรยากาศตอนสายๆของวันจันทร์ สิ้นเดือน มิถุนายน แดดแรงครับ ลองกองก็หมดต้นไปแล้วนะครับ เหลืออยู่ลูก เหลือไว้นิดหน่อยติดต้น อร่อยนะครับเนี่ย หวานนะครับ เหลือติดต้นไว้นิดนึง เอ้ามีลูกเล็ก มาอย่างไงเนี่ยเพิ่งเห็นนะครับลูกยังเล็กอยู่เลย บรรยากาศ แดดจัดๆ น้ำดำน้ำดำคู่กับหมอนทอง น้ำดำเสียบข้าง กำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดแต่งกิ่งหมอนทองหน่อย สวยงาม น้ำดำ ต้นสมบูรณ์นะครับ แมลงก็รบกวนนิดหน่อย มาดูน้ำดำ ดูโตช้ามากเลย ห่างกับต้นนี้ต้นเมื่อสักครู่ไม่เท่าไหร่นะครับในการทำ ยอด โตช้าส่วนนี้คือ สายพันธุ์ ไอเด่นนะครับ ทุเรียนไอเด่น จากบุรพาพันไม้ครับ มาดูดงบุกผมครับผมชอบบุก นะครับ ชอบต้นบุก ต้นใหญ่มาก ดูฮะ ต้นใหญ่ ดูฮะ ซ่อนด้วยหมอนทองหนึ่งต้นครับ ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ ส่วนนี้คือ หลงลับแล ตัดต้นเลยนะครับ เอาแขนงออกมาเป็น ยอดประธานแทน คู่กับน้ำดำเสียบข้าง กำลังดีกำลังไปได้ดีครับ อินทผลัม อินทผลัม มาฮี ต้นเนื้อเยื่อ เป็นการซื้อต้นไม้ที่แพงที่สุดในชีวิต 2,300 มีอยู่2ใบ3ใบนะครับ เนื้อเยื่ออะไรนะสายพันธุ์ UK อะไรเนี่ยครับ สวยงาม อันนี้ทองส้มครับ ทองส้ม สวยงาม โอเคครับผมพาชมโดยรวมแค่นี้แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ